แล้วก็นี่ก็คือ signature ของวันนี้นะฮะ
นู่นนู่นนู่น
สวัสดีครับหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมีนัดกับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เราจะไปทำปิ้งย่างกินกันนะครับในสวนสาธารณะในสหรัฐอเมริกานะครับผมได้ยินมาว่าวันที่เราทำปลาเผากันนะครับ ก็จะเป็นปลาเผาแบบไทยสไตล์เป็นปลาเผาที่คุ้นตาที่เมืองไทยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำกินกันที่นี่นะฮะเราพาน้องหมาไปด้วยนะครับ นี่สิให้อ๋อยังไงแพนด้านี่แพนด้า บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ park เลยนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ park แล้วนะครับ
แพนด้าอย่าลากกูนะแพนด้าอย่าลาก
ขนของนะฮะ
พี่เราต้องเก็บไหมเนี่ย
คิดแล้วเหรอ
พี่แล้ว
เอา ไป
เฮ้ยทำไมแรงเยอะจังวะ โอ้โห อันนี้หมาจูงคนไม่ใช่คนจูงหมา
นี่เราก็มาถึงจุดที่สำหรับทำปิ้งย่างบาร์บีคิวนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีสถานที่สำหรับทำบาร์บีคิวไว้ให้จองกันนะครับ Hi guys. ทำวิดีโอ นะครับไฮไลท์ของวันนี้นะครับปลาเผานะฮะ ปลาเผาแบบไทยนะฮะใส่ตะไคร้ในปลานะฮะตอนนี้ก็จุดไฟให้ติดก่อนแล้วกันนะครับ
It's the stone.
ช่วยกัน
เราจะได้กินเมื่อไหร่
Everybody. No, it's
ประสบการณ์ได้บอกว่าครั้งหน้าปิกนิกมึงซื้ออาหารสำเร็จรูปมา
เอาเอาเดี๋ยว
นี่
ไม่ ดูปลาหมึก ตอนนี้ดูดีน่ากินนะฮะ เสร็จแล้วนะครับปลาเผานะฮะ สำหรับการกินกุ้งที่ถูกวิธี แกะเนื้อกุ้ง แกะเปลือกกุ้งออกมา ค่อยๆแกะออกมา แบบนี้ ค่อยๆแกะออก อย่าให้เนื้อกุ้งหลุดออกมา แกะออกมาค่อยๆ ค่อยๆ ระวังร้อนนั่นบอกแล้ว ค่อยๆแกะออกมา แล้วก็จะได้เนื้อกุ้งแบบนี้ ทิ้งเนื้อกุ้งไป แล้วก็กินเปลือก ไม่ใช่ มาไฟแบตกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับให้ชมบรรยากาศในสวนนี้นะครับ ก่อนกลับบ้านเนาะ